สวัสดีเด็กๆนะคะ วันนี้ครูกวางจะมาสอนเรื่องการคูณนะคะ การคูณที่มีตัวตั้ง2หลักคูณกับเลข2หลักนะคะ ขั้นตอนการคูณนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยนักเรียนนะคะ ต้องเอา หลักหน่วยนะคะ ที่อยู่ข้างล่างไปคูณเลขข้างบนทั้ง2ตัวก่อนนะคะ เรามาคูณเลยนะคะ1คูณ6ได้6นะคะ1คูณ3ได้3นะคะ เราจะได้ แถวแรกนะคะของการคูณนะคะ ต่อไปนะคะ เลข2นะคะ เราจะเอา2ขึ้นไปคูณกับ6แล้วก็คูณกับ3นะคะ ซึ่ง2อยู่หลัก10นะคะ ถ้านักเรียนคูณแล้วให้นักเรียนเติมลงในหลัก10นะคะ เอา2คูณ6 2 6 12ใส่2ทด1นะคะ ต่อไป2คูณ3เป็น6นะคะ บวกตัวทด1เป็น7เนาะ เราจะได้เลขแบบนี้นะคะ แต่นักเรียน บางคนตั้งเลขไม่ตรงนะคะ นักเรียนจะเติม0ก่อนก็ได้นะคะ หลักหน่วยตรงนี้ให้นักเรียนเติม0นะลูก เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวตั้งของเราที่เราเอาไปคูณเนี่ยมันอยู่หลัก10ถ้านักเรียนเอามาเติมตรงนี้เนี่ย ถ้านักเรียนคูณเสร็จแล้วมาเติมตรงนี้คำตอบจะผิดเลยนะคะ จากนั้นนักเรียนขีดเส้นนะลูก ขีดเส้นต่อไป เราก็จะเอา2แถวนี้มาบวกกันนะคะ บวกกันเลยนะคะ6บวก0ได้6นะคะ3บวก2ได้5นะคะ7เอาลงมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็จะได้เป็น756นะคะ นี่ นะคะ ทีนี้จะเป็น ตัวคูณ3หลักนะคะ ซึ่งเด็กๆจะสับสนนะคะ เรามาคูณขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องเอา9ไปคูณทั้ง3ตัวด้านบนก่อนนะคะ9 2 18ใส่8ทด1นะคะ9 6เท่าไหร่คะ9 6 54บวกตัวทด1เป็น55นะคะ ใส่5ทด5นะคะ ต่อไป9 3 9 3 27บวกตัวทด5 27แล้วก็28 29 30 31 32นะคะ ใส่ลงไปนะคะ แบบนี้ จากนั้นนักเรียนคูณเลข 9 เสร็จแล้วต่อไปเอาเลข 3 นะคะ ไปคูณทั้ง 3 ตัวด้านบน เอาเลข 3 ข้างล่างไปคูณกับ 3 ตัวด้านบนนะคะ 3 2 เป็น 6 เติมตรงนี้นะคะ เพราะว่า 3 เราตรงนี้นะคะ เป็นหลัก 10 3 6 18 ใส่ 8 ทด 1 นะคะ 3 3 เป็น 9 บวกตัวทด 1 เป็น 10 นะคะ ต่อไปนะคะ เอา 1 ไปคูณตัวเลขทั้ง 3 ตัวนะคะ 1 คูณอะไรได้ตัวนั้นนะคะ ลูกก็ได้ 2 เติมที่หลักร้อยนะลูก 1 คูณ 6 ได้ 6 นะคะ 1 คูณ 3 ได้ 3 นะ ถ้านักเรียนกลัวหลงนะคะลูก เติมเลข 0 ลงไปนะคะ แบบนี้ แล้วเราจะเอาเลขทั้ง 3 แถวเนี่ย บวกกันนะคะ เอา 8 บวก 0 บวก 0 ได้ 8 นะคะ 5 บวก 6 ได้ 11 ใส่ 1 ทด 1 นะคะ 8 10 12 13 นะคะ ใส่ 3 ทด 1 นะคะ 3 บวก 6 เป็น 9 บวกตัวทด 1 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 นะคะ 3 บวก 1 เป็น 4 บวกตัวทด 1 เป็น 5 นะลูก เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ เท่าไหร่คะ 50,318 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการคูณนะลูก หลักมีอยู่ว่าเราอย่าลืมนะคะ เราเอาเลขหลักไหนไปคูณเราก็ให้เติมตรงนั้นนะคะ เติมหลักนั้น ห้ามเลื่อน 6 มาเติมตรงนี้นะลูก ผิดนะคะ สำหรับการคูณนะคะ ก็มีแค่นี้นะ นักเรียนสงสัยอะไรคอมเมนต์ถามครูกวางได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ